วิธีแหย่ฮูฟืมค่ะ ลูกค้าเคยเห็นบ่ค่ะ ท่านผู้ชมเคยเห็นบ่ เบิ่งเด้อค่ะ ทางอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าแหย่เขาฟืมจ้ะ ถ้าภาษาทางกลางมันก็สิว่าค้นเคียเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ สิเฮ็ดให้ลูกค้าก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ตอนแรกเฮาก็ค้นเคียเนาะ ถ้าแม่นทางคุณ ทางลูกค้าเอิ้น แต่ว่าทางนี้เอิ้นว่าแหย่ฮูฟืมก่อน แหย่เคียมันก่อนนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งแล้วแนมเอาไปเฮ็ดก็ได้จ้ะ เพื่อเป็นประโยชน์ สิเบิ่งทางนี้ เอาเบิ่งทางนี้จ้ะ นี่เป็นรอบๆ ค่ะ มาเบิ่งด้านนี้นำเด้อค่ะ ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว ช่างเพิ่นก็อยู่อย่างคล่องเลยค่ะ ชับแฉบชับแฉบชับแฉบเลย เห็นบ่ค่ะ ควรไวคักเลยค่ะ ขอซูมเข้าใกล้ๆ จักหน่อยในเด้อช่าง จ้า เอาเลยจ้ะ นี่แหละค่ะ